สวัสดีครับสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องอาจารย์รันพนมไพรพารวยอีกช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้นะผมรันพนมไพรก็มาให้แนวทาง ชุดเลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับเลขวิ่ง วี ไอ พี ส่วนใครที่รอเลขวิ่งสนามบินน้ำที่ให้ วิ่งสองเข้าบนล่างก็เดี๋ยวถ้ามาแล้วจะลงให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับส่วนใครที่รอเลขรับผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้มาตัวเดียวรอบที่แล้วให้สองล่างมาแล้วก็ ให้สองสามเม็ดเดียว ก็เสียดายนะครับแต่ส่วนเลขวิ่งท่านแม่นมากนะครับถ้าวิ่งสองล่างก็เข้า เสียดายน่าจะเป็นสองสาม ตัวเลขก็ออกสองสองเสียดายครับใครที่รอนะครับรอได้เลยนะครับมาแน่นอนครับส่วนวันที่สิบหกธันวาคมแปดนี้ก็มารับชมชุดเลขวิ่ง วี พี ของอาจารย์รันพนมไพรก่อนนะครับ นี่นะครับผมให้วิ่งบนแปดนะครับวิ่งบนแปดให้เจ็ดแปดเม็ดเดียวนะครับวิ่งบนแปดให้เจ็ดแปดเม็ดเดียว แล้วก็วิ่งล่างศูนย์ให้ศูนย์ห้าเม็ดเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นอชอบชุดไหนก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับทุกอย่างเราให้แนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอไว้นะครับ หน้าจอไว้เลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ กดไลค์ขอให้รวยกดแชร์ขอให้ถูกหวยนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันพนมไพร โชคดีร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ